วันนี้ผมมีข่าวความคืบหน้างานเกษตร visa E8 ที่เกาหลีใต้มาฝากกัน อาจมีการรับสมัครในเดือนเมษายนปีหน้าเลยนะ หลายท่านบอกว่าหูไปไกลจังนะครับ รอความหวังมาหลายเดือน ยังจะไปเดือนเมษายนอีก แต่ใจเย็นๆนะ เขาใช้คำว่าอาจเฉยๆ ระวังมิจฉาชีพหลอกช่วยไปทำงานที่เกาหลีใต้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพระบาดหนักมากบนหน้า Facebook ซื้อโฆษณามาหลอกลวงเราโดยตรง รายละเอียดคลิปจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิป ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ผมเอาข่าวมาจากเพจ The Reporter นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามเพจ The Reporter รบกวนช่วยไปกดติดตามเพจ The Reporter ด้วยนะครับ นายคารม พลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตามที่กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานได้ลงนามบันทึกข้อตกลงด้านการจัดส่งแรงงานภาคเกษตรตามฤดูกาลหรือ Seasonal Worker นะครับกับเมืองจินอัน จังหวัดซอลาบุกสาธารณรัฐเกาหลี เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา โดยในขณะนี้อยู่ระหว่างรอให้นายจ้างเกาหลีใต้แจ้งความต้องการแรงงาน ทั้งนี้จากการพูดคุยในครั้งแรกได้มีการกำหนดให้มีการประกาศรับสมัครคนหางานในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นั้นนายคารมได้เปิดเผยว่าความคืบหน้าจากการหารือกับฝ่ายอำเภอจินอันแล้วล่าสุดพบว่าอาจมีการเลื่อนการประกาศรับสมัครไปเป็นเดือนเมษายน 2567 ซึ่งคุณสมบัติเบื้องต้นจะต้องเป็นคนไทยที่มีอายุระหว่าง 25-45 ปีประกอบอาชีพเกษตรกรรม หรือมีประสบการณ์งานเกษตรมาอย่างน้อย 1 ปี ไม่ต้องสอบวัดระดับภาษาเกาหลีก็อย่างที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่นะครับว่ามันเป็นความคืบหน้าที่หลายคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะสำหรับคนที่รอคอยมาหลายเดือนแล้วก็ขอให้สังเกตคำว่าอาจจะมีการเลื่อนนะครับเขาไม่ได้กำหนด ตรงๆนะครับว่าเป็นเดือนเมษายน 2567 อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับซึ่งถ้าตามที่ผมวิเคราะห์นะครับผมว่าไม่น่าจะไปถึงเดือนเมษายนนะครับผมค่อนข้างเชื่อมั่นว่าก็น่าจะอยู่ระหว่างเดือนกุมภาหรืออย่างช้าก็มีนานะครับเดี๋ยวยังไงก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับเพราะว่าช่วง ฤดูกาลที่เขาทำงานมันจะช่วงเดือนเมษาพฤษภาจนถึงประมาณเดือนตุลานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขารับสมัครช่วงเดือนเมษาผมมองว่ามันช้าไปสำหรับการไปทำงานที่เกาหลีนะแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวรอดูความชัดเจนจากทางกระทรวงแรงงานอีกทีนะครับในเรื่องของอายุก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับพูดหลายครั้งละเพราะฉะนั้นใครที่อายุน้อยกว่า 25 แล้วก็มากกว่า 45 ก็ต้องทำใจนะไม่น่าจะสมัครได้นะครับอายุเขากำหนดค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เรื่องสมุดเล่มสีเขียวที่หลายคนกังวลนะครับ เท่าที่ผมอ่านดูเขาก็ไม่ได้กำหนดชัดเจนนะครับ ว่าต้องใช้สมุดเล่มสีเขียว เขาใช้คำว่าประกอบอาชีพเกษตรกรรม หรือมีประสบการณ์ในงานเกษตรอย่างน้อย 1 ปีนะครับ อย่างเช่น แรงงานที่กลับมาจากอิสราเอลเนี่ยก็ถือว่ามีประสบการณ์การทำงานเกษตรมากกว่า 1 ปีด้วยซ้ำนะครับ บางคนไปทำงานที่อิสราเอล 4-5 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ต้องวัดระดับภาษาเกาหลีนะครับ อันนี้คือความชัดเจน ยังไงก็เดี๋ยวรอนะครับ อย่างที่ว่ารอข้อมูลอย่างเป็นทางการจากทางกระทรวงแรงงานอีกทีนะครับ ว่าเขาจะประกาศในเรื่องความคืบหน้าการรับสมัครงาน E8 ว่ายังไงนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องนะครับที่หลายท่านอาจจะไม่ได้ดูคลิปที่ผมทำไปครั้งที่แล้วนะครับ ในเรื่องการทำ MOU เพิ่มเติมนะครับ ก็ ข่าวนี้ออกมาเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ก็ท่านสมชายมรกตศรีวรรณผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานรักษาการแทนอธิบดีกรมการจัดหางานนะครับ เป็นประธานประชุมเพื่อพิจารณาร่างบันทึกความเข้าใจด้านการจัดส่งแรงงานภาคเกษตรตามฤดูกาลหรือว่าพูดง่ายๆว่าการทำ MOU นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับก็ไม่ใช่บันทึกข้อตกลง MOU ฉบับเดิมที่ทำกับอำเภอจินอันแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอำเภอใหม่นะครับที่เขากำลังจะทำเท่าที่ผมทราบมาก็น่าจะมี 2 อำเภอที่จะเข้าร่วมนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอความชัดเจนจากทางกระทรวงแรงงานอีกทีเหมือนกันนะครับ ในเรื่องการทำบันทึกข้อตกลงเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ขอย้ำนะครับว่าตอนนี้ทาง Facebook ระบาดมากนะครับ ตัวผมนี่แบบเต็มหน้าเฟซไปหมดเลยนะครับ ในการที่มีมิจฉาชีพนะครับ หลอกว่าไปทำงานที่เกาหลีใต้ได้ งานออสเตรเลียได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรงานในร้านอาหาร งานอุตสาหกรรมนะครับ มีการซื้อโฆษณาเข้ามาหลอกลวงเลยนะครับ ให้ท่านระวังด้วยนะ บางทีชื่อบริษัทที่ท่านเห็นเป็นชื่อบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แต่บริษัท ที่ถูกต้องตามกฎหมายเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยนะครับ บางทีมิจฉาชีพมันปลอมเป็นชื่อเขานะครับ ให้สังเกตคำว่าได้รับการสนับสนุน หากมีข้อความว่าได้รับการสนับสนุนเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ย คุณเชื่อได้เลยว่ามันเป็นมิจฉาชีพที่เข้ามาหลอกลวงคุณนะครับ บริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายเขาจะไม่สามารถซื้อโฆษณามาโฆษณาจัดหางานแบบนี้ได้นะครับ มันผิดกฎของเขา เพราะฉะนั้นนะครับ หากคุณเจอนะครับ ข้อความว่าได้รับการสนับสนุนเมื่อไหร่ให้คุณกดรายงานกดปิดแล้วแต่คุณนะครับ อย่าไปสนใจอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ ท่านลองดูตรงนี้สิว่าท่านเห็นแบบนี้คุณคิดว่าเป็นของหน่วยงานราชการหรือเป็นของมิจฉาชีพครับ ต้องบอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้ของมิจฉาชีพทั้งนั้นเลยนะครับ เขาปลอมเป็น หน่วยงานตำรวจนะครับเหมือนจะแบบคอยช่วยเหลือคนที่กำลังทุกข์ยากคนที่กำลังเดือดร้อนจากการหลอกลวงนะครับทางพวกนี้ก็จะแบบเหมือนเป็นคนหวังดีนะครับว่าโอเคมีอะไรให้ช่วยไหมส่งหลักฐานมาได้เลยปรากฏว่ามันดูดหลักฐานเราเก็บเข้าระบบเขาหมดนะครับแล้วก็พยายามจะหลอกลวงให้เรานะครับ ลงแอปนะครับหรือโอนเงินนะครับแล้วแต่เทคนิควิธีการเขานะครับว่าเขาจะทำยังไงพวกนี้มีความสามารถเยอะมากในการ พูดคุยนะครับเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้อย่าไป คุยกับเขาเลยครับไม่งั้นคุณหลงคารมเขาแน่นะครับ อย่างอันเนี้ยผมลองเพราะผมใจแข็งอยู่แล้วเนาะผมลองทักเข้าไปนะครับ บอกว่าต้องการทราบว่าเพจนี้เป็นของหน่วยงานกระทรวงไหนนะครับเขาก็ไม่ตอบนะครับผมก็เลยถามไปเลยว่าเข้ามาเมืองไทยนานหรือยังเป็นกัมพูชาหรือว่าพม่าเขาบอกว่าลาวครับน้องเห็นไหมครับไอ้พวกนี้มันไม่ใช่หน่วยงานราชการนะครับอย่าส่งหลักฐานหรือว่า กดติดตั้งแอปอะไรนะคุณโดนดูดเงินหมดแน่นะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งสำหรับงาน visa E8 นะครับไม่มีนะครับไม่มีหน่วยงานไหนหรือองค์กรใดสามารถที่จะรับสมัครได้นะครับมีเพียงกรมการจัดหางานเท่านั้นเมื่อไหร่ที่มีการรับสมัครงาน visa E8 ช่อง Lungnoi จะเอามาประชาสัมพันธ์ให้นะครับรับรองว่าติดตามช่อง Lungnoi คุณไม่โดนหลอกไปทำงานต่างประเทศอย่างแน่โอเคก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจไปทำงานเกษตร visa E8 เกาหลีใต้นะครับก็รอคอยนิดนึงนะครับอย่างน้อยผมว่ามันก็ไม่เกินเดือนเมษายนปีหน้าแล้วล่ะอันนี้คือความชัดเจนที่ทางรัฐส่งให้เรานะครับแต่อาจจะเร็วกว่านั้นนะตามที่ผมวิเคราะห์นั่นแหละว่าไม่น่าจะช้าเกินเดือนมีนาหรอกยังไงเขาก็ต้องรีบจัดส่งในช่วงตามฤดูกาลที่เขากำหนดนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ